โอเค สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผมวันนี้คุณก็อยู่กับ Valorant นะครับ เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมนะตอนนี้เลยนะ ผมก็ได้ลองเล่นประมาณสัก สาม สี่ ห้า เกมไปแล้วนะ ก็ถือเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับ เป็นสนุก สนุกเลย เออ เพราะว่ามันคล้ายๆกับเอา Overwatch นะครับ มาบวกผสมกับเกม ซี เอส โก หรือว่า Counter นั่นเองนะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยดีกว่าครับ เกมนี้นะคุณผู้ชมมันก็จะแบ่งเป็น สองที่นะ ก็คือให้เราเอาระเบิดไปวางในสองจุดนั่นเองนะ มันก็จะมีจุด A กับจุด B นะครับ นี่อันนี้เพื่อนก็จะไปจุด A ใช่ปะเราก็ต้องระเบิดไปวางแล้วเราก็จะไปอ่ะตอนนี้เราเป็นอะไรนะ เรียกว่าอ่าฝั่งบุกอ่าเป็นฝั่งบุก ฝั่งบุก อ่าโอเค เรารอเรารอ <laughs> เสียงหลง เรารอก่อนครับตรงนี้ <coughs> มีเพื่อนแยกไปดันคนเดียวตรงนู้นคนเดียวออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Spike carriers down.
อืมสวยครับ โอ้โหกูชักแม็กอยู่ เอื้อ บุก B เฮ้ย บุก A เหมือนเดิมครับ บุก A เหมือนเดิม นี่เพื่อนวางกับดักไปแล้วนะ โอเค ตั้งระเบิดเรียบร้อยครับ เรารอตรงนี้แล้วกันนะ มีคนมาครับ มีคนมาข้างหน้า คุณผู้ชมน่าจะได้ยิน อืมเอ้ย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 เป็นอะไร มึงเป็นอะไร โอ้นิดเดียว เห็นปะนิดเดียว นิดเดียว อือหือ เมื่อกี้เราสวยมากครับ แต่คือแบบ มันมาสองอ่ะ ผมพยายามกดที่หัวแล้วนะ แต่มันกดไม่โดนไง มา เอาใหม่ จัดไปครับ นี่เราปืนแรงมาเลย ตอนนี้เรามีเงิน เรามีเงินน้อยครับ <laughs> จะบอกว่าเงินเยอะก็ไม่ได้ ผมเอาระเบิดมาแล้ว ผมต้องตามเพื่อนไปก่อนนะ เราต้องเล่น safe safe เลย อุ้ย อืม สวย อุ้ย
Thirty seconds left.
อือหือ ไอ้ก็มันชอบมาด้านข้างอ่ะ
Last player standing.
โอ้ เรียบร้อย เพื่อนเอ
One enemy remaining.
อ สวย สวย
Clutch.
เออ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด <laughs> ทางเนี้ยเป็นทางที่คนเขาจะชอบดักครับ อืม สวย ได้ตัวหนึ่งครับ มีคนมาข้างหลัง ผมจะรอดัก อุ๊ย อื้อหือ มันติดกำแพง มันยิงทะลุได้ไงวะ ยิงทะลุได้ไงอะ เอาเลย เออ สวย สวยงาม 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 มาเราต้องเล่นแบบ safe safe มั่งแล้วครับคุณผู้ชม บูบาม บูบามอะไรล่ะ บูบาม บามบู อ่า แปลว่า บูบามไป ใช่ไหม ผมพูดถูกปะวะ บูบามไป มันเขาเรียกว่าอะไรวะ บุมบาม เออ ช่างแม่งเถอะครับ <laughs> เรารีบเข้าไปมันก็ตายอยู่ดีนะครับ เราต้องเล่นแบบ safe safe หน่อยนะ เออ ไป ไปเลยครับ
I see someone. No hard feelings.
อืม ได้หนึ่ง มา โอ้เยอะนะเนี่ย ข้างบนใช่ปะ
One enemy remaining.
อืม มาดิ อุ้ยชิเต็มหน้าเลย แม่งชอบมาซ้อนแบบเนี้ย แล้วเราก็เปลี่ยนแม็กอยู่ไง ข้างๆ ข้างๆ นี่ไง สวย โอ้โห โคตรสวยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองนะ แต่ก็ยังตายเยอะอยู่ดี ตายหกเลย เอ้ย ตายห้า ห้าหก อืม ไปเลย น่าจะไม่มี โอ้โห ไม่มีก็แล้ว
Last player standing.
โอ้โห อือเอาเว้ย เอาเว้ย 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 <laughs> จากแบบว่าจะชนะ จะชนะนี่ตึงเฉยเลย ผมว่าผมเป็นแนวหลังอะลุ่ง เป็นแนวหน้าไม่ลุ่งว่ะ ผมเป็นแนวหลังดีกว่า ต้องมาเอา ต้องมาเอาระเบิดตอนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ กดผิด
Foolish.
Thirty seconds left.
เปลี่ยนปืนแล้วครับ อืม ได้
I have retrieved the spike.
ไป ไปเลย มันจะไม่มีตัวตลก มี
One enemy remaining.
อยู่ตรงนู้น อืม เรียบร้อย
The bigger they are, the harder they fall.
โอเค วู้ไปเลยลูกพ่อ อือหือ ข้างหลัง อือหื
Last player standing.
อ
Headshot.
One enemy remaining.
Satchel out.
อ้อ
Bomb buddy out.
อืม เรียบร้อย ได้หนึ่ง
I see the spike. Put down.
โหเพียบเลยวะ
Satchel out. Out of charges.
One enemy remaining.
อืม เรียบร้อย
Thirty seconds left.
ไม่มีระเบิดฝั่ง B ป่ะวะ
Spike planted.
B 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 อืม กู้เลยเพื่อน กู้
Spike defused.
สวยงามครับ สวยงามมาก
Match point.
วู้ สวยงามมากครับเพื่อนเมื่อกี้นี้
I saw their desperation.
โอเค ปืนนี่แหละนิ่งดีแล้ว reload ไวด้วยนะ ผมชอบมาก ชอบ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  ไปกันเถอะเกมตัดสินแล้วครับ เกมนี้คือถ้าชนะก็ชนะเลยนะ ไปเลยแม่หนูน้อย
Joke's over! You're dead!
อุ๊ยโอ้ my god
Toasted.
Fire in the hole!
ถอยมาก่อนนะ เราดู A ให้แล้วกัน นะ
Thirty seconds left.
เราดู A ให้ ไม่เงียบงี้วะ ใจแม่งไม่ไม่ดีเลย นี่ไง
Ten seconds left. One enemy remaining.
สวยงาม
Satchel out.
โอเค โอ้
Defenders win.
ชัยชนะ เย้ <laughs> เออ ก็จะตึงๆแบบนี้ครับเกม แต่สนุกดีนะ ผมว่าผมชอบเกมนี้ เอ็ม วี พี นะครับ เอ็ม วี พี ฝั่งเขา เอ้ย ฝั่งเราฝั่งเขาอ่า ของเราก็เป็นในตัวเนี่ย อันนี้คือคะแนนของผมใช่ไหม ก็มาดูตารางคะแนนกัน อันนี้ก็ได้ของใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน นี่ครับ ตารางคะแนนผมอยู่ที่ห้าอ่า ถ้าเทียบกับทั้งหมดนะ แต่ถ้าเทียบกับในทีมก็อยู่ที่สามอืม ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีสถิติบอกนะ แล้วพอเราชนะนะครับ เราก็จะมาดูได้ตรงนี้ในอาชีพ ก็จะมีคอลเลกชันนะครับ ให้เราแต่งตัวนู่นนี่นั่นได้ อะไรประมาณนี้ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าในคลิปอาจจะพูดน้อยไปหน่อยพอดี ตึงครับตึง <laughs> ตึงก็เลยต้องเออโฟกัส stay focus นะตรงตรงหน้าก่อน โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้